สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับน้องหวานนะคะจากห้างหุ้นส่วนจำกัดประเสริฐเจริญยนต์อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะน้องหวานจะพามาดูเจ้ารถอีกหนึ่งคันนะคะเป็นรถอะไรเดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นเป็นเจ้า TOYOTA YARIS นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับสีบอลเทาเนาะน้องหวานเรียกสีบอลเทาน้องไม่รู้ว่าใครเรียกสีอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะคันนี้นะคะเปิดราคาหน้าร้านอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะส่วนอุปกรณ์แต่งยังไงเดี๋ยวน้องหวานจะพาไปดูรายละเอียดนะคะทีละขั้นตอนนะคะเดี๋ยวน้องหวานพาไปดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะคะโฉมหน้าเจ้ารถคันนี้นะคะด้านหน้ากระจังหน้านะคะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะคันนี้นะคะตัวไฟนะคะก็ยังเป็นไฟเดิมนะคะไม่มีการถอดแกะเปลี่ยนคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะไม่มีรอย ขีดรอยข่วนนะคะ ต่อไปนะคะจะพาไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะด้านข้างตัวรถนะคะมาพร้อมกับแม็กแต่งยางใหม่นะคะแม็กเวลนะคะคันนี้มาพร้อมกับยางเบอร์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า นะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะสำหรับมือจับประตูนะคะตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะคะโครเมียมแท้นะคะต่อไปนะคะน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะด้านท้ายตัวรถนะคะมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะคะนี่สวยๆนะคะเข้ากับทรงรถมากๆนะคะเป็นทรงแต่งนะคะ มาพร้อมกับท่อไทเทเลยนะคะคันนี้นะคะ เอาไว้ขี่ไปรับสาว นะคะ หล่อๆเลยคันนี้นะคะสำหรับ ผู้ชายชอบ สไตล์แต่งๆหน่อยนะคะคันนี้นี่ สุดยอดเลยได้ไปนี่ไม่ต้องแต่งเลยนะคะเราใส่แม็กแต่งยางใหม่ใส่ท่อใส่สปอยเลอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรอบๆตัวรถนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวน้องหวานพาไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องหวานก็มาอยู่ในส่วนของด้านในห้องผู้โดยสารตัวรถแล้วนะคะสำหรับด้านในห้องผู้โดยสารตัวรถนะคะคันนี้นะคะ คอนโซลหน้านะคะเป็นคอนโซลเดิมนะคะไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะคะคอนโซลเดิมนะคะก็จะมีรอยติดอะไรบ้างนี้นะคะตามการใช้งานนะคะแล้วก็ในส่วนของแผงแอร์จอเทปต่างๆนี่ของเดิมหมดนะคะของเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะคันนี้นะคะก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำมีช่องใส่ของให้มีช่องใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะที่คอนโซลกลางนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะอันนี้เนาะไฟ ต่างๆนะคะในห้องผู้โดยสารก็ยังอยู่ครบนะคะ ยังออกครบนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้นะคะตะเข็บไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเลยนะคะคันนี้นะคะ หล่อมากๆเลยนะคะได้เบาะหนังไปเลยค่ะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ ผ่านการใช้งานมาแล้วประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะถือว่ารถปีนี้นะคะขับเท่านี้ก็ถือว่าเลขไมล์ไม่มากนะคะต่อไปนะคะน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของรอยน็อตรอยเมคอาร์ตนะคะของประตูกันบ้างนะคะรอยน็อตรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะของประตูนะคะรอยน็อตรอยน็อตเดิมนะคะเมคอาร์ตเมคอาร์ตเดิมนะคะไม่มีรอยถอดรอยแกะรอยเปลี่ยนรอยขันนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้านะคะทั้งสี่ประตูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ประตูนะคะกระจกมองข้างต่างๆนะคะอันนี้เป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะสามารถปรับได้เลยนะคะไม่ต้องลงไปปรับนะคะคันนี้นะคะ อ่ะต่อไปนะคะน้องหวานจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะด้านหลังกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างมากนะคะเป็นเบาะหนังนะคะตัวนี้นะคะ เบาะสามารถพับเก็บได้เนาะ เผื่อคนไหนนะคะมีของอุปกรณ์ใหญ่ๆนะคะอยากจะพับเบาะเก็บนะคะ ไว้ช่องใส่ของด้านหลังนะคะก็สามารถพับเก็บได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะพาไปชม ช่องใส่ของด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ว่าใส่ของได้เยอะขนาดไหนเอ่ย อันนี้จะเป็นช่องใส่ของด้านท้ายนะคะมีถาดวางของให้นะคะ รอยน็อตรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะ ของ ฝากระโปรงหลังนะคะก็ยังอยู่ครบหมดนะคะไม่มีรอยถอดรอยแกะรอยขันนะคะ เป็นน็อตเดิมจากศูนย์โตโยต้าแท้นะคะ ตัวจริงตัวรถสวยนะคะ ไว้ขับไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวน้องหวานพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะว่าจะเดิมขนาดไหนคันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ นี่ คันนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบนะคะ เครื่องยังเดิมหมดนะคะ รอยน็อตรอยเมคอัพต่างๆนะคะ ของฝากระโปรงหน้านะคะ ก็ยังอยู่ครบหมดนะคะ ไม่มีรอยถอดแกะเปลี่ยนขันไม่มีชนน้ำ ไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนค่ะ น้องหวานขอย้ำราคา เจ้ารถคันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นเจ้า TOYOTA YARIS นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ผ่อนระยะสั้นด้วยนะคะสำหรับใครที่ซื้อรถวันนี้นะคะ ออกรถ ห้าร้อย บาทนะคะ ฟรีค่าจ่ายค่าโอนพรบภาษีนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกอีกนะคะ ก็คือขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจมาดูรถสามารถมาดูรถได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดประเสริฐเจริญยนต์ของเราทุกสาขาเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ น้องหวานฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ